สวัสดีครับ ไปเบิ่งอาหารการกินก่อนนะครับผม ไปนะครับผม ไปซอมเบิ่ง ไปไล่เฮ ไปไล่ตุ๊กเข้ครับผม ไล่ออก มันสิเข้าแนวหาปูหาปลาเฮา เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้กิน ข้าวโพด อาหารสัตว์ อาหารสัตว์ ว่าซั่นครับ เนาะ ไปครับผม ไปหาเบิ่ง ฝนตกสองสามมื้อแล้ว ก่อนก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง โอ้ย มื้อนั้นฝนตกครับ ว่าซั่น แจ็คพอตเลยมื้อนั้น เก้เข้าสองตัว เรียบร้อยเบิด ฝนตก หมาไล่หนูแผงอยู่นี่นะ มันไล่หลงกิน ว่าสิแล่นไปเบิ่งก็ย้านยำเข้าเพิ่น ไล่หนูแผงอยู่นี่ล่ะ มื้อนั้นหมาส่งฝนตกยามมื้อแลง เดี๋ยวสิมาหาเลาะเบิ่งอยู่นี่ มันขวดหูขวดขวยอยู่ได หนูแผงใหญ่ละ แต่มันแล่นหลงกินน่ะ ฝนตกอ่ะ ยามมื้อแลง บ่มีหยัง นั่นหมาสองตัวต้อนอยู่ ไปครับผม ไป ซอมเบิ่งก่อน บ่ทันได้ยามดอก เบิ่งก่อน น้ำเหลือหน่อย ย้านเย่เขา ย้านมันเป็นบ้านแถวนั้น แต่มันไปนี่เฮาบ่ได้กินหยังดอก ครับ มันเข้าหากินแถวนั้น กินปลา เลี้ยง ครับ ของสุกมันยังขึ้นกินเลย บ่โพดอีหลีครับ ไป